ถ้าเกิดว่าใครดูภาพของโรงพยาบาลวันนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพกันให้หมดเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้างสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้องแชร์ ผมขอปรับตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมเข้าไปดูว่าเอ๊ะระยะสั้นเป็นอย่างไร คือสไตล์เทรดนะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพ นี่คือภาพของกลุ่มโรงพยาบาลครับเอาสยองขวัญโรงพยาบาลก่อนนะเดี๋ยว GC ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ BCH วูบครับ CHG นะฮะวูบตอนแรกลงมาถึงจุดนี้แล้วก็กลับคืนไปอันนี้เนี่ยผมใช้สูตรของคุณลุงฉลกแล้วกันเผอิญว่าคุณลุงเขาบอกว่าเป็นสูตรมาตรฐานท่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นเอาท่ามาตรฐานมาให้คุณผู้ชมดูภาพแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับก็คือเส้นเขียวแดงนั่นแหละนะฮะเขียวบนดี ตัวของแดงก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 26 วันนะครับถ้าเกิดว่าตัดลงมาก็ไม่ดีว่ากันอย่างนั้นนะฮะก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ BCH เนี่ยร่วงต่ำลงมาเยอะเลยนะครับจากที่เขาปิดในระดับประมาณสัก 25.25 บาทนะครับเมื่อวานนี้ปิด 23.50 บาทครับคุณผู้ชมครับ BCH นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมานะฮะนั่นก็คือว่าเมื่อวานนี้มันมีข่าวคราวที่ ในฝั่งของรัฐบาลแล้วกันผมว่ากันได้ง่ายนะฮะเพราะมันมีหลายสอเหลือเกินเดี๋ยว อธิบายผิดนะฮะก็ปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะให้ใช้ Rapid Test ในการตรวจหาเชื้อโควิดซึ่งอันนี้มันจะเป็นการตรวจหาแบบคร่าวๆแล้วก็เร็ว แบบนี้ดีเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ พวกเราต้องไปให้โรงพยาบาลตรวจต่อเนื่องแต่คราวนี้เนี่ยพอพวกเราสามารถตรวจได้เองแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีความสบายใจในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ามันต้องตรวจซ้ำตลอดเวลาสำหรับตัวของ Rapid Test นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ขาย Rapid Test เนี่ย ดีใจแน่ๆนะฮะแต่ว่าในฝั่งของโรงพยาบาลล่ะนะครับพอเขาบอกว่าอ้าวใช้ Rapid Test เองแล้วโรงพยาบาลตกลงว่าโรงพยาบาลก็ไม่ได้รับ รายได้จากส่วนนี้สินะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ Rapid Test เนี่ยนะครับเป็นแค่การคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นซึ่งศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์ครับประธานกรรมการบริหารของ BCH เขาก็บอกออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่า มันจะต้องมีการตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR หรือว่า Swab นั่นเองนะฮะก่อนที่จะเข้าไปรับการรักษาโควิดหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสมมติว่าคุณจิม ตรวจเชื้อตรงนี้แล้ว Rapid Test เนี่ยมันขึ้นขีดว่าคุณจิมเนี่ย ติดเชื้อโควิดคุณจิมเดินไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลจะไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะฮะเป็นหลักนะฮะโรงพยาบาลก็จะบอกว่า จะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR เหมือนเวลาคุณจิมท้องอย่างเงี้ยนะฮะ คุณจิมตรวจครรภ์คุณจิมเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย คุณจิมก็ต้องไปหาหมอคุณจิมบอกว่านี่ตั้งครรภ์หมอเขาก็จะต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณจิมตั้งครรภ์จริงหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยไม่น่าที่จะหายไปนะครับแล้วก็จะไม่กระทบต่อพื้นฐานของบริษัทแล้วก็บริษัทก็ยังเดินหน้าขยายตัวของ Hospital อย่างต่อเนื่องเพราะว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่า จะมีมาตรการ Home Isolation เนี่ยนะฮะหรือว่ากักตัวที่บ้านได้เนี่ยแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่า คุณจิมอยากกักตัวที่บ้านไหมล่ะถ้าเกิดคุณจิมเป็นคุณจิมไม่อยากกักตัวแน่ๆนะฮะถ้าเกิดว่าคุณจิมติดเชื้อโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณจิมก็อยากที่จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลไป hospital หรือว่าใช้สิทธิประกันอะไรก็ว่ากันไปฮะคุณผู้ชมฮะและสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่ากำลังดูอยู่ว่าตัวของ Home Isolation เนี่ยถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลรับการรักษาแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเขาก็จะได้ต่อเนื่องหรือเปล่าถ้าเกิดว่ากักตัวที่บ้านแบบมี telemedicine ไหมหรือยังไงอันนี้ก็ติดตามดูกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับก็พูดง่ายๆไม่เป็นปัญหานะฮะอีกเรื่องนึงที่เรากำลังติดตามดูอยู่ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือการจัดซื้อวัคซีนโควิดโมเดอร์นาตกลงว่าเป็นอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เดินหน้าแล้วแหละนะฮะก็เดี๋ยวจะส่งมอบ เงินนะไม่ได้ส่งมอบรับมอบนะส่งมอบเงินวันที่22กรกฎาคมนี้เอ้านะฮะก็มาสักทีนะฮะสำหรับตัวของโมเดอร์นานะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องไปดูว่าจะมาเมื่อไหร่แต่สิ่งที่น่าสนใจเมื่อวานนี้คุณจิม กับกลุ่มโรงพยาบาลเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ ขออภัยสิ่งที่น่าสนใจของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องราวของ หมอบุญวนาสิน ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปครับคุณผู้ชมครับ มีการประกาศออกมาเมื่อวานนี้ฮะว่าตอนนี้เจรจาร่วมกับหน่วยงานรัฐบาลในการซื้อวัคซีนโควิดชนิด mRNA นะฮะก็คือชนิดแบบว่าตัดต่อพันธุกรรมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเหมือนโมเดอร์นาเหมือนไฟเซอร์นี่แหละนะฮะก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเจรจา2ตัวด้วยกันครับคุณผู้ชมครับและจะมี โอกาสนำเข้าได้เร็วนะฮะนั่นก็คือ BioNTech นะครับประเทศเยอรมนีแล้วก็ Covovax นะฮะของบริษัท Novavax สหรัฐอเมริกา BioNTech เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าเขาดีลกับไฟเซอร์มาโดยตลอดนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเชิงบวกแล้วเขาบอกว่าบริษัทจะจำหน่ายเป็นผู้เดียวด้วยเพราะว่ากลุ่มบริษัทเป็นคนจ่ายเงินค่าวัคซีนทั้งหมด ถ้าแบบนี้โอเคฮะพยายามร่วมกันพยายามช่วยเหลือกันครับคุณผู้ชมครับและประมาณการนะครับว่าล็อตแรกจะเข้ามาประมาณสักเดือนสิงหาคมนะฮะ ชนิดละ10ล้านโดสรวม20ล้านโดสเอ้าอย่างนี้ยิ้มเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นในฝั่งของเอกชนก็ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับผมพยายามสรุปให้คุณผู้ชมเห็นภาพตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าจะไปเจาะตัวหุ้นเลยเนี่ยจริงๆแล้วก็เตรียมมาเหมือนกันนะฮะแต่ผมเกรงว่า จะเสียเวลาและอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะผมก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์นะฮะ ก็ชี้ให้เห็นเล่นๆได้นะครับคุณผู้ชมครับ